Brake release push back face east นะครับ ล็อกล็อกหนึ่งสาม Ready to start all engine. Brake set start complete all ground.
ยินดีต้อนรับสู่สายการบินนกแอร์ นกตัวนี้ทะยานสู่ท้องฟ้า เพื่อเติมเต็มความสุข สร้างรอยยิ้มให้กว้างยิ่งขึ้น สายการบินนกแอร์ สายการบินพรีเมียมโลคอสของคนไทย นำผู้โดยสารสู่ทุกจุดหมายปลายทาง ด้วยเส้นทางบินภายในประเทศที่ครอบคลุมที่สุด และมีจำนวนเที่ยวบินต่อสัปดาห์สูงที่สุด นอกจากนั้นยังขยายสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมมอบบริการด้วยรอยยิ้ม อันเป็นเอกลักษณ์ของนกแอร์ให้กับผู้โดยสาร ด้วยฝูงบินที่ทันสมัยให้บริการทั้งเส้นทางบินหลักและเส้นทางบินรอง มั่นใจในความปลอดภัยของทุกเที่ยวบิน ด้วยมาตรฐานการบินและการรักษาความปลอดภัยระดับโลก สายการบินนกแอร์ ร่วมมือกับลุฟทันซ่าเทคนิค บริษัทซ่อมบำรุงเครื่องบินชั้นนำระดับโลก เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และองค์ความรู้ สู่การบำรุงรักษาเครื่องบินอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินนกแอร์นะคะ เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราจะมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินนกแอร์ค่ะว่าสายการบินนี้ดียังไงมีต้นทุนอ่าที่ต่ำหรือสูงยังไงคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสายการบินของเรานะคะเป็นสายการบินของไทยเนาะเป็นสายการบินนกแอร์ก็คือจะมีต้นทุนที่ต่ำค่ะแล้วก็ราคาตั๋วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสายการบินนี้มีเส้นทางการบินอย่างไรคะ
สายการบินของเรานะคะจะมีเส้นทางบินทั้งในและและต่างประเทศก็จะมีประเทศจีนเวียดนามแล้วก็เกาหลีค่ะ
ค่ะแล้วสายการบินนี้ดีอย่างไรคะ
สายการบินของเรานะคะจะมีเอ่อในความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าคือเข่าโทษนะคะเข่าของคุณลูกค้าจะไม่ชนเบาะด้านหน้าเลยค่ะแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเอ่อความรวดเร็วเนาะไม่อยากมาจองตั๋วที่สนามบินสามารถจองตั๋วผ่านเว็บไซต์ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวสำหรับใครที่ชอบเที่ยวอยากได้ราคาตั๋วที่ต่ำไปเที่ยวแบบสะดวกสบายเนาะรวดเร็วก็สามารถใช้บริการของเราได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
รายการค้าที่เกิดขึ้นภายในบริษัทสายการบินนกแอร์ สมุดรายวันทั่วไป การบันทึกบัญชีแยกประเภท งบทดลอง งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน
บิน ไปพร้อมกับอารมณ์ที่สุขใจ เพลิดเพลินทุกเที่ยวบินทุกทุกไฟลต์ พวกเราพร้อมยินดีจะรับใช้ มั่นใจเมื่อบินกับนกแอร์ เรื่องความปลอดภัยเราเป็นที่หนึ่ง พวกเราห่วงใย ใส่ใจเสมอ สะดวกสบายทุกครั้งที่บินไปกับนกแอร์เรานำสมัยไม่เหมือนใครนกแอร์บินได้ง่ายดีเคียงคู่ฟ้าไทยบินในราคาที่คุณพอใจบินอย่างมีสไตล์ทุกครั้งที่บินกับนกแอร์นกแอร์
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ